สวัสดีชาว DSFM ทุกท่านนะคะ พบกับข่าวสารผู้บริหารประจำเดือนธันวาคม ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2022 ค่ะ ในเดือนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณสุวรรณีมัดเซฟ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามแม่นีค่ะ ปัจจุบันแม่นีดำรงตำแหน่ง Manager Field Sales and Retail Execution ซึ่งร่วมงานกับ DSFM มาถึง 31 ปีเลยทีเดียวนะคะ และในเดือนนี้ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแม่นีจะร่วมงานกับเราเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว ในวันนี้เองนะคะทางทีม Capability เองค่ะ จึงขออนุญาตเป็นตัวแทนมาสัมภาษณ์แม่นีสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับแม่นีกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่นี
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากให้แม่นีเล่าประวัติตนเองคร่าวๆนะคะ รวมไปถึงจุดเริ่มต้นของการทำงานกับทาง DSFM อะค่ะว่าจุดเริ่มต้นทำอะไรจนกว่าจะมาถึงตำแหน่งปัจจุบันค่ะ
โอเคแม่นีเรียนจบจากปตรีนะคะมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ค่ะ
นะคะ ตำแหน่งแรกที่แม่นีทำงานก็คือประชาสัมพันธ์ นะคะ ของ บริษัทไทยแสงโกลเซอรี่ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เคล็อกอาหารเช้านะคะทำประมาณ6เดือนเขาก็ทาบทามให้มาเป็นงานฝ่ายส่งเสริมการขาย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำมาประมาณเกือบ4ปี ทางบริษัทดิดแฮมนะคะตอนนั้นเขายังเรียกดิดแฮมอยู่ ได้มาเทคโอเวอร์ บริษัทไทยแสงกอสรีให้มาอยู่กับดิดแฮม นะคะซึ่งเขาจะรับพนักงาน มาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยตั้งแต่นั้นมาก็ได้มาอยู่กับ ดิดแฮมนะคะแล้วก็เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานะคะ SMOLLAN เขาก็มาร่วมจอยเวนเจอร์กับบริษัทดิดแฮมนะคะแล้วจนถึงปัจจุบันพี่นีก็ทำงานที่นี่มาตลอดค่ะจนถึงทุกวันนี้
31 ปีเลยทีเดียว
31 ปี
นานมากเลยนะคะ
ค่ะ 31 ปีเศษๆ
ค่ะ ค่ะ อยากทราบว่าแม่นียึดหลักอะไรในการทำงานตลอดระยะเวลา 31 ปีที่ผ่านมาค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆ DSFM ทุกท่านนะคะ
ก่อนอื่นนะคะเราต้องมีใจรักงานที่เราทำก่อนนะถ้ามีใจรักแล้วมันก็เหมือนกับว่าโอเคสำเร็จไปเกินครึ่งเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การพูดสื่อสารกันด้วยสิ่งที่ดีๆปกติแล้วไม่ค่อยเห็นแม่โกรธใช่ไหมคะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคิดบวกและยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นถ้าการทำงานที่ไหนก็ตามถ้าเราทำลักษณะแบบนี้นะคะคิดว่าทั้งเราที่เป็นผู้ให้บริการและผู้รับบริการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คิดว่าน่าจะมีความพึงพอใจซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามในส่วนนี้นะคะ เชื่อว่าสมาชิก DSFM ทุกท่านนะคะ มองแม่นีเป็นไอดอลในการคิดบวกค่ะ อยากให้แม่นีแชร์นะคะ ว่าแม่นีสามารถก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพได้ยังไงนะคะ ซึ่งทำให้แม่นีสามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างปัจจุบันนี้ค่ะ
ที่ทราบกันนะคะเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาแม่นีก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะมันก็อยู่ที่จิตใจ นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เราต้องเข้มแข็งหนึ่ง นะแล้วก็ครอบครัวหนึ่งกำลังใจกับครอบครัวมาเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องสู้เข้มแข็งแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์เปลี่ยนตัวเองนะคะจากการใช้ชีวิตประจำวันแบบไหนนอนดึกกลับดึกกินอาหารแบบไม่เลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเปลี่ยนรูปแบบตัวเองใหม่หมดเลย
ค่ะ
แล้วทุกอย่างเนี่ย มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วทำแต่สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจนอกจากคนรอบข้างแล้วก็ต้องตัวเราเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะทำให้ พี่นีต่อสู้มาได้แล้วก็กลับมาทำงานได้อย่างปกตินะคะแล้วก็เป็นทำให้ร่างกายเราเข้มแข็งไปเลยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สำหรับคำถามสุดท้ายนะคะก็อยากให้แม่นีนะคะฝากข้อคิดในการทำงานนะคะให้กับพี่ๆน้องๆชาว DSFM ทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมอยู่นะคะ
สิ่งแรกนะคะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะคะแล้วมีสิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีต่อองค์กรต่อทีมหรืออะไรต่างๆเราก็สามารถเอามาแชร์ได้เพื่อเป็นประโยชน์ นะคะแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและต่อองค์กรอันนี้สำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่3ก็คือ จงทราบไว้ว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไข
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่มันต้องมีทางที่จะต้องแก้ไขได้เราต้อง
ค่ะ ค่ะ
ร่วมมือกันทุกๆฝ่ายเราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะอีกเรื่องที่สำคัญก็คือคิดบวก เรามองทุกอย่างให้เป็นปัญหาว่าแก้ได้คิดบวก อย่าคิดลบถ้าคิดลบทุกอย่างมองแล้วมืดมนไปหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละค่ะที่ว่าทำให้ทำงานแล้วมีความสุขแล้วก็อยู่ได้มาจนถึงปัจจุบันนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะทางทีมงาน Capability นะคะขอเป็นตัวแทนกับ DSFM ทุกท่านนะคะกล่าวอวยพรแม่นีนะคะขอให้แม่นีนะคะมีความสุขค่ะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงว่างๆนะคะก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยียนน้องๆที่นี่บ้างนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ